Bye. เดี๋ยวเรามาฟังพุทธประวัติกันเลยจ้าเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงที่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าของเราเนะี่ยเป็นพระบรมโพธิสัตว์อยู่กําลังสั่งสมบรมีเพื่อจะไปเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าอยู่ในช่วงได้รับพุทธบุยากรแล้วซึ่งจะมาถึงตอนที่ท่านได้รับพุทธปุญากรจากพระโกนทัญะสัมมาสมัมพุทธเจ้า ในการนั้นพระบรมโพธิสัตว์ของเราเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิมีพระนามวิชิตาวีพระเจ้าจากักรพรรดิวิชิตาวีบรมโพธิสัตว์ทรงอาศัยอนุภาพจากแก้วเสด็จเหาะไปยังปปพระวิเทหทวีปพร้อมข้าราชบริพารจะมีภูเขาสีเนรุอยู่ทางซ้ายมือเมื่อไปถึงปปพระวิเทหทวีป ทรงมีชัยชนะชาวทวีปทั้งหมดโดยบุญญาณุภาพของพระองค์โดยไม่มีการใช้ศาตราวุธใดๆทั้งสิ้นอันนี้ว่าตามพระอัตถกถาจารย์นะจ๊ะหลังจากพระเจ้าจากักรพรรดิบรมโพธิสัตว์ทรงชนะป,ปพระวิเทหทวีปแล้วก็เสด็จกลับมายังชมพูทวีปและทรงมีชัยชนะชาวชมพูทวีปนั้นทั้งหมด โดยบัญญาณุภาพของพระองค์โดยไม่มีการใช้ศาตราวุธใดๆทั้งสิ้นเช่นกันเมื่อชนะจมพูทวีปแล้วก็เสด็จไปอมมอนโคยานทวีปและทรงมีชัยชนะชาวอมมอนโคยานทวีปนั้นทั้งหมดโดยบัญญาณุภาพของพระองค์โดยไม่มีการใช้ศาตราวุธใดๆทั้งสิ้นเช่นกันพรั้นทรงชนะอมมอนโคยานทวีปแล้วก็เสด็จไปชนะอุตรกุรุทวีปอีก ด้วยบุญญาด e ุภาพของพระองค์โดยไม่มีการใช้ศาสตราอาวุธใดๆทั้งสิ้นเช่นกันเมื่อชนะทวีปใดๆแล้วพระเจ้าจักรพัรดิวิชิตาวีบรมโพธิสัตว์ก็ทรงประทานอวาตดัแกทวีปนั้นว่าไม่ควรฆ่าสัตว์คือให้งดเว้นฆ่าสัตว์งดเว้นจากการลักทรัพย์งดเว้นจากการประพฤติผิดในการมงดเว้นการพูดเท็จงดเว้นการดื่มน้ำเมา จงบริโภคของตามที่บริโภคได้เถิดงดเว้นการดื่มน้ำเมาห้ามกันตั้งแต่สมัยพระเจ้าจากักรพรรดิเลยห้ามกันเรื่อยมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยศีลห้าอันนี้เนี่ยหรือเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ควรประพฤติและจะเกิดความสุขแม้ไม่ผู้มีบุญญาธิการมาเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิเวลาทรงประทานโอว่าก็จะม่หนีหลักอันนี้ เป็นหลักสากฏทีเดียวเว้นขาดสัตว์เว้นลักทรัพย์เว้นประพฤติผิดในกามเว้นพูดเท็จเว้นดื่มน้ำเมาจงบริโภคของตามที่สมควรที่จะบริโภคพ,พระเจ้จาจักรพรรดิวิชิตาวีบรมโพิสตว์ทรงมีชัยชนะเหนือทวีปทั้งสี่จึงได้ชื่อว่าเป็นพระเจ้จาจักรพรรดิผู้ครองความเป็นใหญ่ทรงปกครองทวีปทั้งสี่โดยธรรมไม่ใช่โดยศาสตราวุธ โดยธรรมโดยปัญญาธิการของพระองค์นั่นวันหนึ่งพระเจ้าจากาักรพัิวิชิตตาวีบรมโพธิสัตว์ทรงสดับข่าวว่าพระกรัญญะสัมมาสมัมพุทธเจ้ากำลังเสด็จมัส,สู่เมืองของตนพร้อมกับพระอริยาสาวกแสนโกรกี่องค์ล้านล้านแสดงพบตอนสมัยนั้นใหญ่เลยเดียว ใหญ่มากจึงทรงเสด็จออกไปต้อนรับพระโกนทัญญะสัมมาสมัมพุทธเจ้าพร้อมกับพระอริยสาวกแสนโกรดด้วยความเคารพเลื่อมใสยอย่างยิ่งได้บูชาด้วยดอกไม้ของหอมแล้วก็กราบทูลอาราธนาพระบทธองค์พร้อมกับพระอริยสาวกแสนโกรดให้สเสวยในวันรุ่งขึ้นครั้นรุ่งเช้าพระเจ้าจากักรพรรดิวิชิตตาวีบรมโพธิสัตว์ แต่ถวายมหาทานแต่พระภิกษุสงแสนกอดโดยมีพระโกนัญญะสัมมาสมัมพุทธเจา้าเป็นประมุขในการที่สุดแห่งพัฒกิจพระเจ้าจักรพัิวิชิตตาวีบรมโพธิสัตว์ได้รัตนาพระกนัญญะสัมมาสัมพุทธเจา้าพร้อมด้วยพระอริยะสาวกแสนกอดให้ประทับอยู่ตลอดพรรษา พระเจ้าจากักรพรรดิวิชิตาวีประบรมโพธิสัตว์ทรงถวายมาทานแด่พระกนทัญญสัมมาสมัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอริยาสาวกแสนโกรธตลอดสามเดือนทรงบำารุงพระกรทัญญสัมมาสมัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกแสนโกรธด้วยปัจจัยสี่ด้วยความศรัทธาเริ่มใสยอย่างยิ่งเมื่อครบไตรามาสแล้วสามเดือนแล้วพระกลทัญญาสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงพยากรเลยทรงพยากรพระบรมโพธิสัตว์ว่า นับจากนี้ไปอีกสามอสงไขยยิ่งด้วยแสมหากับท่านจะได้ตัดสรุ้เป็นพระพุทธเจา้าพระนามว่าโกโดมมองในพุทธยานไปในอนาคตรู้ทั้งชื่อรู้ทุกอย่างหมดเลยพระอักษาวกซ้ายขวาชื่ออย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ว่ากันไปเลยบอกหมดพุทธมารดาชื่อพุทธบิดาอะไรต่างเลี่ยงเลย พระเจ้าจากักรพรรดิวิชิตตาวีบรมโพธิสัตว์ได้ฟังพุทธพยากรจากพระโกธัญญาสัมมาสมัมพุทธเจ้าแล้วก็เกิดมหาปีติเรื่มสายย่างยิ่งทําให้มีจิตตั้งมั่นในพุทธภูมิอย่างแน่วแน่มั่นคงยิ่งขึ้นไปอีกตรงพยากรตท่ามกลางพระสงฆ์ตั้งแสนโกอแล้วก็มีพุทธบระศาสถีถึงเยอะแยะพอปลืม้มปลื้มขนาดไหนปลื้มขนาด สละราชสมบัติของพระเจ้าจาักรพรรดิทั้งหมดไม่ติดเลยขนาดเหาะๆไ้ดูทรัพย์แรงนางนี่สละเลยเลิ่มขนาดนั้นโดยมีความคิดเพียงอย่างเดียวว่าโอ้เราน่ะจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคบึงหน้าแล้วแล้วราชสมบัติเหล่านี้เนี่ยจะมีประโยชน์อะไรแก่เราแล้วไม่มีประโยชน์เลยเราจะเป็นอย่างพระองค์นั่นแหละ ดันั้นต้องบวชอย่างเดียวดังนั้นพระเจ้จาจักรพรรดิวิชิตาวีบรมโพสตว์เจงได้ทรงสละราชสมบัติของพระเจ้จาจักรพรรดิทั้งหมดแล้วดุดถมก้อนเขลาทิ้งบนน้ำลายแล้วไม่นำกลับมากลืนอีกอย่างเด็ดขาดคราวนี้ก็แจกใหญ่เลย <c oughs> <c oughs> แจกสบันหันแลกกันไปเลยจากนั้นพระบรมโพตสตว์ทรงออกบวชอยู่ในพระพุทธศาสนาในศาสนาของพระกนทัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสิกขาบทเท่ากับพระสงฆ์แล้วเนี่ยทรงศึกษาพระไตรปิฎกจนแตกฉานทีเดียวบวชแล้วเรียนแล้วเจริญสมาธิจนได้อภิญญาห้าสมาบัติแปดที่ไม่ได้หกเพราะติดความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงไปพูดทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกย่างพระพุทธศาสนาของพระโกธัญญาสามสามาสัมพุทธเจ้าให้เจริญงอกงาม ทรงจำคำสอนอย่างดีสืบต่อกันไปอีกเมื่อหมดอายุไขพระบรมบรสัตถ์ก็ได้ไปบังเกิดในพรมมรโลกนู่นไปอยู่นั่นเดี๋ยวพลมเดี๋ยวสวรรค์เดี๋ยวพรมเดี๋ยวสวรวรค์อย่างเงี้ยวน,วนๆกันอยู่นี่หละนี่ก็เป็นเรื่องราวย,ย่อๆสั้นๆส,สำหรับพุทธประวัติพระเจ้าจากักรพรรดิวิชิตาวี